โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็จะกระเซาะกระเซิงนิดนึงนะครับผมเพิ่นวันนี้ฝนตกเนาะค่อนข้างจะตกหนักด้วยนะครับแล้วเพิ่งกลับบ้านมานะฮะแต่ว่าก็รีบมาทำคลิปเลยนะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับผมก็เราจะมาพูดถึงกิจกรรมกันนะฮะเป็นกิจกรรมที่มีโอกาสสุ่มได้ skin ตัวละครแล้วก็ skin ปืนระดับม่วงนะครับผมก็มาดูกันดีกว่านะฮะขั้นแรกเลยนะผมขอปิดกล้องก่อนนะเพื่อความจะได้เห็นชัดเนาะด้านฝั่งซ้ายนะครับท่านผู้ชมให้จิ้มไปตรงที่เขียนว่ากิจกรรมนะครับคราวนี้นะครับไปในส่วนของที่เขียนว่าแนะนำหรือช่องที่ 2 นั่นเองนะครับคราวนี้นะฮะเลื่อนลงมานะครับผมเลื่อนลงมาเจอคำว่า after party สุดเหวี่ยงนั่นเองนะครับผมก็เห็นว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเวลาทำเนี่ยมันจะได้แผ่นดิสเยอะมากเลยนะครับผมนี่นะแต่คราวนี้ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าไอ้แผ่นดิสอันนี้เนี่ยสรุปแล้วมันเอาไปใช้ยังไงนะครับผมให้ท่านผู้ชมกดออกมาเลยนะผมออกมาหน้านี้เลยนะฮะและให้ดูบริเวณฝั่งซ้ายนี่นะครับผมแล้วให้เลื่อนมาดูนะครับผมมันจะมีคำว่า after party อยู่นะครับให้ท่านผู้ชมจิ้ม after party ไปเลยนะครับผมคราวนี้มันก็จะโหลดมาที่หน้านี้นะครับโดยมันสามารถสุ่มได้โดย CP นะครับหรือแผ่นเสียง Miami นะครับนี่ฮะใช้ 2 แผ่นเสียงนะครับซึ่งท่านผู้ชมนะครับผมสามารถนี่นะครับเชิญผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่เพื่อรับส่วนลดได้นะครับผมหรือแชร์เพื่อรับส่วนลดพิเศษก็ได้เช่นเดียวกันจากที่ต้องใช้ 2 แผ่นเนี่ยก็จะเหลือใช้เพียงแค่แผ่นเดียวเท่านั้นนะครับก็อันนี้ก็สามารถไปปั๊มได้นะผมโดยตัวละครระดับม่วงที่ได้เนี่ยก็จะเป็น Ajax นะครับผมนี่นะครับ Ajax Malefactor นะครับผมเป็นตัวละครระดับ Epic นะฮะแล้วก็ skin ปืนนะครับที่หลักๆเลยนะครับผมก็จะมีนี่นะฮะ QXR นะครับผม Surgical นะครับ Incision นะครับผมเป็นระดับ Epic นะก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนรูปร่างปืน QXR ไปแทบจะหมดเลยนะครับผมโหเรียกได้ว่าเฟี้ยวมากเลยนะอีกกระบอกหนึ่งนะครับผม ANM10 Assembly นะครับผมว่าเป็นระดับ Epic เช่นเดียวกันนะครับส่วนอีกกระบอกหนึ่งคือ Echo เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้พูดเพราะว่าตัวปืนมันนะฮะอยู่ระดับ Epic ก็จริงแต่มันไม่ได้แทบเรียกได้ว่าไม่ได้เปลี่ยนรูปร่างตัวปืนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยไม่ได้พูดถึงนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะเอาคุ้มจริงๆเนี่ยก็คือต้องได้ 3 อย่างสุดท้ายนี่นะครับผม A ตัว R ตัวละคร A แจงนะ QXR แล้วก็ ANM10 อันนี้นะครับโอเคนะครับในคลิปนี้นะผมก็มาพูดถึงกิจกรรมนะครับผมว่ามันทำอะไรกันบ้างนะครับผมเพราะว่าเห็นมีหลายคนถามผมมานะครับ ว่าไอแผ่นดิสเนี่ยไอแผ่นดิสที่เล่นแล้วได้มานะครับผมมันเอาไปทำอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็มาบอกให้ฟังเลยครับผมว่ามันเอาไปทำอะไรกันบ้างนะครับโอเคนะฮะก็คลิปนี้มาไวไปไวหน่อยนะครับผมก็เจอใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบายนะครับก่อนจากไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเยอะเลยนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะผมเจอใหม่คลิปหน้าจริงๆแล้วนะครับบ๊ายบายนะครับ adiós นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。